สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
จักรพรรดิโลกมืดตอนที่ 5 และ 4 ทุยตอนที่ 4 และ 5 และส่วนใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับสามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับกับเพจเสี่ยวเกอร์นั่นเองลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับไปกันเลย let's go จะใจเย็นๆนะครับปืนกระบอกเบ้อเร่อแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับ หุบปาก ฉันไม่ได้หลอกง่ายเหมือนเจ้าผิงเอ๋อ แกต้องใช้วิธีที่น่ารังเกียจเพื่อได้ความสามารถของพี่หลงหมิงแน่ น้องบุญธรรมของหลงหมิงปีศาจน้อยหวังซื่ออี้ เจ้าพิงเอ๋อพี่หลงหมิงคุณก็เป็นบริการของผมด้วยงั้นเหรอ ว้า นี่เธอจะฆ่าฉันจริงๆหรือไงฮะ เล่าเรื่องของพี่หลงหมิงมาให้ละเอียด ไม่อย่างนั้นจุดจบของแกจะเป็นเหมือนอย่างหมอนใบนั้น เพราะพี่ยังไม่ตายจริงๆงั้นเหรอวิญญาณของเขาอยู่รวมร่างเดียวกันกับนายงั้นเหรอ เธอใจเย็นๆสิถ้าศัตรูของหลงหมิงรู้เข้าฉันได้ตายแน่ พี่หลงหมิง อย่าแตกตื่นสิฉันซูเสี่ยวไปนะไม่ใช่พี่หลงหมิง ถ้าเธออยากจะออดอ้อนจริงๆแล้วก็คืนพรุ่งนี้พาฉันไปที่ที่หนึ่งสิ เพราะที่ไหนคะ แล้วภาพก็ถูกตัดมาข้างในจองไว้หมดแล้ว ถอยไปซะถ้ายังไม่อยากตาย ถ้ากล้าสั่งให้ฉันทำแบบนี้อีกแล้วก็ฉันจะเป่านายให้พุนเลย น้องสายดูไม่คุ้นเลยครั้งแรกงั้นเหรอจ๊ะ ผ่อนคลายเข้าไว้ เดี๋ยวก็จะมีความสุขเอง น้องสายหน้าตาไม่ค่อยดีเลยนะ จริงด้วยเธอคงจะประมาทสินะพวกเราไม่กินเธอหรอกน่า เมื่อมีอารมณ์จะเจ็บจนทนไม่ได้สู้ตายจะดีกว่ามีชีวิตอยู่ เราต้องจำกัดการควบคุมของหลงหมิงที่ทำกับเราเราต้องเอาชนะตาประทับนี้ไปให้ได้ เราต้องอดทนไว้ น้องสาย นิ่งเข้าไว้ นิ่งเข้าไว้ พูดอะไรบ้างสิคะคนหล่อ ทนไม่ไหวแล้วโว้ย นายดูหดหู่จังเลยนะไอ้คนโรคจิต เธอจะไปรู้อะไรฉันกำลังฝืนสไตล์อยู่ไอ้เวรหลงหมิงไม่คิดเลยว่าจะเป็นตาประทับที่เลวทรามแบบนี้ เดือนหน้าจะมีการคัดเลือกผู้พิทักษ์ชุดใหม่นายไม่ไปตั้งใจเตรียมตัวให้ดีๆแทนซะล่ะ เตรียมตัวไปทำไมฉันจะไม่ไปเฝ้าประตูหรอกนะ การเป็นผู้พิทักษ์ดวงดาวเป็นเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับการสืบทอดบัลลังก์นะ ทำไมเปลี่ยนใจแล้วเหรอ พอดีดื่มน้ำเยอะไปหน่อยปวดชิงช่องนะ หือ อะไรเนี่ยดูพิลึกแฮะ อะไรวะน่ะ นักล่าระดับภูตผีจอมเขมือบ พี่ชายไปโดนอะไรมาทำไมถึงได้เลือกไอ้คนแบบนี้มาสืบทอดบัลลังก์ หมอนั่นทำบ้าอะไร นักล่าระดับภูตผีทำไมถึงโผล่มาในเมืองได้ล่ะ แย่ละหลบไม่ทันแล้ว กลัวจนสีราดกางเกงเลยละสิไอ้คนโรคจิต เธอนั่นแหละโรคจิตโรคจิตกันทั้งครอบครัว เน่คุณไม่จำเป็นต้องซ่อนหรอก สามารถฝึกนักล่าระดับภูตผีให้เสื่องและนำพวกมันเข้ามาในเมืองได้ในนครดวงดาวนอกจากคุณ ไม่น่าจะมีใครทำได้แล้วละคุณพี่สะใภ้ เฮ้พี่สะใภ้งั้นเหรอหล่อนเป็นภรรยาของหลงหมิง หล่อนคือนักบุญแห่งนครดวงดาวที่มีสัญญามั่นเมื่ออายุ20จะต้องแต่งงานกับราชันดวงดาวและกลายมาเป็นภรรยาของเขา แต่เดิมคิดว่าเธอจะได้เป็นพี่สะใภ้ของฉันแต่ตอนนี้กลับต้องมาแต่งงานกับคนโรคจิตอย่างนายสิแล้วใครอยากแต่งล่ะ อย่ามาตลกนะฉันจะไปแต่งงานกับไอ้คนสบะแบบนี้ได้ยังไง แค่ฆ่ามันทิ้งซะสัญญามั่นก็จะสิ้นสุดลง นักบุญจันทาสีขามมู่หยวนหยวน นายไม่ใช่สเปคฉันช่วยอย่ามาตอแลทุยตอเยกับฉันอีก เทพธิดางั้นเหรอ เทพธิดางั้นเหรอ ทำไมหมอนี่ดูแปลกๆเสียสติไปแล้วเหรอ เธอเข้ามาที่โลกนี้เพื่อซันงั้นเหรอ ใครคือเทพธิดาของแกกันยะหน้าด้านนี่แน่ นี่คุณกล้าลงมือจริงๆใช่ไหม อย่าคิดว่าเป็นพี่สะใภ้ของซันแล้วจะไม่กล้าทำคุณนะ ซันบอกไปแล้วว่าการฆ่ามันจะทำให้สัญญามั่นเป็นโมฆะ ซันจะแต่งงานกับคนที่ไปหาความสุขที่ซ่องได้ยังไง ซันไม่สนเรื่องพวกนั้น เขาก็คือผู้สืบทอดของพี่หลงหมิง ทำเขาก็เหมือนกับทำพี่ชายซัน หือ ก่อนที่ซันจะฆ่ามัน เธอไปอยู่เงียบในท้องของจอมเขมือบซะเถอะ เราตบมันไปแรงมาก ถึงมันจะยังไม่ตายก็คงจะพิการ ต้องรีบฆ่ามันทิ้งซะ เป็นไปได้ยังไง มันยังสู้ได้อีกเหรอ น่าเสียดายแฮะ ฉันเกือบจะจับเธอได้แล้ว เจ้านี่ ดูดซับแรงกระแทกกับกำแพงด้วยความมืดไม่สิ้นสุด มันอยู่ที่นี่แค่2 วัน สามารถควบคุมความสามารถได้ขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ขอบคุณที่ตบเรียกสติซันนะ ซันนอนอยู่โรงพยาบาลมาตั้ง3 ปี เทพธิดาไม่เคยมาเยี่ยมซันสักครั้ง เธอจะมาอยู่ที่นี่เพื่อซันได้ยังไง พวกเธอก็แค่หน้าตาคล้ายกัน แกมีคนรักแล้วงั้นเหรอ ถ้างั้นฉันก็ต้องแต่งงานกับแกไม่ได้ วันนี้แกต้องตาย อย่าเข้าใจผิด เรื่องมันผ่านมานานแล้ว ฉันไม่รู้สึกอะไรกับหล่อนแล้ว อีกอย่าง ฉันสังเกตเห็นได้ว่าผู้ที่สามารถสืบทอดบัลลังก์ดวงดาวได้ ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวใช่ไหมล่ะ แต่เธอก็ยังมายุ่งกับฉัน และเพราะว่าฉันไปที่คลับ เธอก็เลยหึงฉัน นี่เธอคงไม่ได้ชอบฉันจริงๆหรอกนะ หน้าไม่อาย ฉันเนี่ยนะชอบแก เป็นเพราะว่าผู้สืบทอดอีก2 คนแต่งงานไปแล้วต่างหาก มันจบแล้ว จอมเขมือบจะแดกแกจนไม่เหลือซาก ฉันไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแก หรือตำหนิแกที่แกมาอยู่ผิดที่ มันก็จริงที่ฉันอยู่ผิดที่ ได้ยังไง พวกจอมเขมือบถูกมันดูดกลืน ความจริงแล้วฉันนะไม่ได้อยากจะเป็นราชันดวงดาวสักนิด แต่เพราะว่าฉันมีความมืดไม่สิ้นสุด ทุกคนก็เลยผลักให้ฉันเลือกเดินบนเส้นทางนี้ ไม่มีใครสนใจสักนิดเลยว่าฉันจะรู้สึกยังไง ฉันตายไปแล้วครั้งหนึ่ง ชีวิตนี้ฉันอยากจะมีชีวิตอยู่เพื่อตัวเอง เจ้านี่ คุณพี่สะใภ้ คุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงต้องใช้ปืนกลเป็นอาวุธ ก็เพราะความสามารถของฉันมันทรงพลังเกินไป หากควบคุมไม่ดี บางทีมันอาจจะทำลายผู้บริสุทธิ์ได้ เอาจริงดิ จอมเขมือบตัวเต็มวัยมีแรงกัดมากกว่า 2,000 กิโลกรัมเซียวนะ ความสามารถระดับ R เพิ่มประสิทธิภาพเซลล์ เปลี่ยนแปลงโครงสร้างเซลล์ทำให้ความแข็งแกร่งของฉันพัฒนาเกินขีดจำกัดของมนุษย์ เพียงแค่หมัดเดียวของฉัน คุณพี่สะใภ้อาจถึงตายได้เลยนะ ละรุนแรงเกินไปแล้ว ยายเด็กคนนี้รับมือยากเกินไป เป็นพลังทำลายล้างที่น่าทึ่งมาก ต้องอย่าประชิดตัวพวกมัน เคล็ดลับนี่แหละจะเป็นตัวตัดสิน สิ วิ่งเร็วเชียวนะ เนตรจันทราสีคราม ความสามารถทางจิตระดับ SSR เนตรจันทราสีคราม สามารถใช้เนตรควบคุมนักล่าที่มีจิตที่อ่อนแอได้ และยังสามารถใช้แสงของพระจันทร์เพื่อให้การใช้เนตรมีประสิทธิภาพมากขึ้น แม้แต่มนุษย์เองก็ยังถูกควบคุมจิตใจได้ชั่วขณะ ดาบพันสังหาร ถ้าต้องการจะฆ่าซูเสี่ยวไป ข้ามศพข้าไปก่อน ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับจักรพรรดิโลกมืดตอนที่5หา4ทุยตอนที่4หา5นะครับ และส่วนใครที่อยากอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับกับเพจเสี่ยวเกอร์นั่นเอง ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เอาล่ะสุดท้ายนี้ต้องกลับขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย